สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมก็นำคลิปวิดีโอการเปิดใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียว จากช่วง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมาที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ เดี๋ยวคลิปชุดนี้ผมจะเดินทางจากวัดพระศรีมหาธาตุเพื่อจะไป สถานีหมอชิต ด้านนี้ก็ด้านขึ้นไปที่ชั้นชานชาลานะจะเป็นบันไดเลื่อน ครับเนี่ยบันไดเลื่อนอันนี้ ก็ผู้คน ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนื่องจาก ว่าเป็นช่วงวันทำงาน นะครับก็มาดูบรรยากาศกันอันนี้เป็นวันแรกๆของเขาที่เขาเปิดใช้ ที่บริเวณสถานีวัดพระศรีมหาธาตุตอนนี้รถไฟเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินทาง ด้วยขบวนรถไฟคันนี้นะครับเพื่อไปที่ สถานีหมอชิต ก็พอมีคนนะ ครับอาจจะไม่เยอะมากนะไม่หนาแน่นแต่ก็พอมีคนที่เดินทางมาจากแถว ย่านหมอชิตย่านเกษตร นี่ผมเดินเข้ามานะครับมาดูบรรยากาศ ช่วงผมเดินทางกลับนะจากสถานีวัดพระศรี ครับตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างของ รถไฟฟ้าสายสีชมพู
สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด Next station eleventh Infantry Regiment.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในห้องโดยสารที่ผมเดินทางกลับมาก็เงียบนะครับเงียบเงียบมากๆเลยตอนนี้นะ ถ้าที่ผมสังเกตดูตอนนี้ช่วงวัดพระศรีเนี่ยผมกลับมาเนี่ยก็ ผู้โดยสารก็จะบางสักหน่อยหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสี่โมงครึ่ง ของช่วงเย็น แต่ว่าจะมีผู้โดยสารเนี่ยเริ่มขึ้นมาก็เริ่มที่ สถานีเกษตรนะครับเกษตรไปเรื่อยๆ ก็มาจากที่เขาเพิ่งเปิดนะครับเขาเพิ่งเปิดก็จะ มีปริมาณ ผู้โดยสาร เริ่มเริ่มเนี่ยก็จะน้อยนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง พอวิถีชีวิตของคนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปนะอาจจะมีหลายท่านขึ้นมาใช้บริการเนี่ยก็จะเยอะขึ้น
ราบที่ สิบเอ็ด eleventh Infantry Regiment.
กรมทหารราบสิบเอ็ด ก็เก็บไว้ดูนะครับผมก็อาจจะเก็บไว้ดูเป็นข้อมูล วันแรกๆของเขาในการเปิดใช้นะครับจากวัดพระศรีไปหมอชิต ในช่วงประมาณ สี่ห้า โมงเย็นนะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวดูได้อีกสักสามเดือน นี่ก็เป็นวิวยามเย็นนะฮะวิวยามเย็น ช่วงเลย สถานี ทหารราบสิบเอ็ด
บางบัว
ตอนนี้ก็มาถึง สถานีบางบัว
Royal Forest Department. กรมป่าไม้ Royal Forest Department.
ก็มาถึงแล้วตรงนี้ก็เป็นสถานีกรมป่าไม้
สถานีต่อไป มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Next station เกษตรศาสตร์ University มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ University
มาถึงแล้วนะครับ สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สังเกตว่าพอถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ก็จะมีนะครับประชาชนเริ่มเข้ามาแล้ว นะครับ เพราะว่าก็เป็นสถานีที่เปิดมาก่อน แล้วก็เป็นจุด ที่มี ผู้คนนะครับ จะมาต่อรถเปลี่ยนรถตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
สถานีต่อไป เสนานิคม Next station เสนานิคม
สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ช่วงหมอชิตมาถึงวัดพระศรีตอนนี้ก็เปิดบริการฟรีนะครับ เขาสามารถจะมา นั่งหรือทดลอง นั่งรถไฟฟ้านะครับ ช่วงหมอชิต วัดพระศรี ได้ฟรีตอนนี้รวมถึงช่วง เคหะไปแบริ่งด้วยนะครับ แบริ่งเคหะ ในด้านฝั่งใต้ก็ตอนนี้ก็ยังฟรีอยู่
เสนานิคม
ครับสถานีเสนานิคม
สถานีต่อไป รัชโยธิน Next station รัชโยธิน รัชโยธิน
มาถึงแล้วสถานีรัชโยธิน ครับมาถึงช่วงนี้สังเกตว่าจะ พอมีผู้โดยสาร นะครับพอมีผู้โดยสารตลอดนะทุกสถานีตั้งแต่ ช่วงสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็จะมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการ
สถานีต่อไป พหลโยธิน ยี่สิบสี่ Next station พหลโยธิน ยี่สิบสี่
ก็จะมีเงียบๆในช่วงแถวๆที่เป็นสถานีเปิดใหม่ จากสถานีวัดพระศรีนะครับไปถึงมหาวิทยาลัยเกษตร ยังไงเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป นะครับผู้โดยสารจะเพิ่มขึ้นไหม ผ่านนะครับตึกช้าง
พหลโยธิน ยี่สิบสี่ พหลโยธิน ยี่สิบสี่
สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่
Train. ห้าแยกลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดด้านขวา ห้าแยกลาดพร้าว Doors will open on the right hand side of the train.
มาถึงแล้วนะครับสถานีห้าแยกลาดพร้าว นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องโดยสาร ก็สำหรับการเดินทางของผมนะ จากวัดพระศรีมาถึง หมอชิตใช้เวลาเดินทางร่วม สิบเจ็ด นาทีเลย แล้วก็ผมมีการ รอด้วยนะ รอ รอ อาจจะเกี่ยวกับรอสับหลีกนะครับ ขบวนต่างๆ
สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสารสามารถวางได้ที่สถานี Next station หมอชิต Interchange with เอ็ม อาร์ ที
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารที่มาใช้บริการ ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าระบบรถไฟฟ้า และตลอดเวลาที่ใช้บริการ โปรดยืนเว้นระยะห่างระหว่างกัน หมั่นล้างมือทั้งก่อนและหลังใช้บริการ โดย bts จัดแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ ไว้บริเวณทางเข้าและออกสถานี ให้แก่ผู้โดยสารทุกท่าน ขอบคุณค่ะ
To prevent the spread of COVID nineteen and for public health safety, passengers are required to wear face masks before entering and at all times while using the B T S SkyTrain system. Please maintain a safe distance from others while standing and wash your hands before and after using the B T S SkyTrain system. Alcohol-based hand sanitizer for passenger use has been provided at all B T S stations. Thank you.
แต่ละขบวนนี่ก็เดินทางด้วยความเร็ว แล้วก็การเดินทางใช้เวลาไม่เท่ากัน สำหรับผมนี่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด นาที จากวัดพระศรีมาถึงหมอชิต
หมอชิต
ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างเดินชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and train. Thank you.